เขาบอกว่ามันมี buff ตัวใหม่จริง ๆ นะ ทุกคนอันนี้แบบไม่ได้โกงเลยนะฮะไหนนะนี่ไงทุกคนมันมีชื่อว่าการ์ตูนคอยกันนั่นเองนะ
看齐墙上写着“秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着。
เอาละครับทุกคนยินดีทุกคนเข้าสู่รายการ VictoryCast กันนั่นเองนะฮะผมเนี่ยคิดถึงน้องๆมากๆเลยนะฮะหลังจากที่อินเทอร์เน็ตบ้านเรานะครับน้องๆไม่สามารถใช้งานได้นะฮะประมาณ สี่ถึงห้า วันได้เลยนั่นเองวันนี้นะครับทุกคนเราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็กลับมาพร้อมกับเจ้าตัว Pet Simulator X นั้นทุกคนกับการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่เลยนั่นเองนะฮะนั่นคือเจ้าตัว Doodle World กันนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับทุกคนว่าเจ้าตัว Doodle World เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้านสุด exclusive มาฝากน้องๆกันนั่นเอง นั่นก็คือขั้นเทพเกมออนไลน์ Store Center โดยทางร้านมีบริการเกมออนไลน์แบบครอบคลุมทั้ง ไอ ดี เกม เติมเกมออนไลน์ ไอเทมโค้ดและอื่นๆอีกมากมาย และมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันเริ่มต้นเพียง สิบเอ็ด บาทเท่านั้นครับน้องๆ รวมไปถึงมี ไอ ดี เกม Roblox Map Blox Fruits เช่นกันมีให้น้องๆเลือกมากกว่า แปด กล่องเลยทีเดียว ราคาย่อมเยามีบริการออนไลน์รวมไปถึงขาย ไอ ดี เกมอื่นๆด้วยนะครับน้องๆ ติดตามร้านค้าได้แล้วที่ Facebook Fanpage ขั้นเทพช็อปและ ดับเบิลยู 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 ดอท ขั้นเทพ ดอท อิน ดอท ที เอช ครับเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้านมานำเสนอกันอีกแล้ว นั่นก็คือ อาร์ บี แซด Shop กันนั่นเอง โดยทางร้านนะครับน้องๆมีบริการมากมายว่าจะเป็นบริการไก่ตัน map Blox Fruits ที่มีให้เลือกมากถึง แปด แพ็กเกจเลยทีเดียว กับราคาเริ่มต้นเพียง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น รวมไปถึงมีบริการ toy code ไอเทมภายในเกม Roblox กันอีกด้วย บอกได้คำเดียวเลยครับน้องๆว่าสุดยอดมากๆเลย รวมไปถึงมีการบริการกลางเริ่มต้นเพียงแค่ ห้า บาทเท่านั้นด้วยครับน้องๆติดตามร้านได้แล้วที่ อาร์ บี แซด Shop หรือหน้า Facebook ส่วนตัวครับ
อย่างแรกเลยครับทุกคนการอัปเดตนี้นะครับน้องๆเป็นการอัปเดตนะฮะในเรื่องเจ้าตัว Doodle Art อะไรประมาณนี้กันนั่นเองซึ่งพี่เนี่ยไปหาข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนมากทุกคนไอ้เจ้าตัวคำว่า Doodle Art นะทุกคนมันเป็นเหมือนกับการวาด Doodle นะฮะทุกคนหมายถึงกับการวาดแบบลายเส้นกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยตัวเกมของเรานะทุกคนมันเลยเป็นรูปงานอาร์ตในรูปแบบนี้นะฮะเหมือนออกมาจากโปรแกรม Paint อะไรประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแต่ที่ไหนได้นะครับทุกคนมันมี story ของมันกันนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าตัว Doodle World นี้นะครับน้องๆมันจะถูกทำขึ้นมานะฮะทุกคนโดยการวาดรูปกันนั่นเองนะฮะอันนี้เนี่ยเขาเขียนอธิบายด้วยว่ามีทั้งทุ่งหญ้านะฮะภูเขานะฮะทุกคนแล้วก็มีบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะถูกวาดทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็มีเรื่องเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงแน่นอนครับทุกคนว่าการที่เรานะครับทุกคนเจอในเรื่องของสิ่งของต่างๆ นานาภายใน world นั้นเนี่ยเป็นในรูปแบบภาพวาดนะฮะตัวสัตว์ครับทุกคนก็จะเป็นในรูปแบบของภาพวาดด้วยเช่นกันนะฮะมีสัตว์เล็กๆน้อยๆนะฮะที่เป็นตัววาดหมดเลยนะฮะรวมถึงตัวสัตว์ใหญ่ด้วยนั่นเองนะฮะอันนั้นเธอครับนาครับทุกคนก็คือในเรื่องเจ้าตัว shop นะทุกคนซึ่งในส่วนเจ้าตัว shop เนี่ยก็เป็นการวาดรูปด้วยนะฮะและตอนนี้นะครับน้องๆในส่วนเจ้าตัว Doodle World นะฮะทุกคนมันมีการปล่อยนะฮะในเรื่องของเจ้าตัวจุดเปิดไข่เนี่ยทุกคนทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะฮะแต่ว่ามี สี่ จุดนะครับน้องๆที่มันยังไม่ทำการเปิดออกมาเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนในอนาคตเนี่ยหรือว่า อี พี ถัดไปนะครับพี่คิดว่าไอ้ตรงจุดที่เหลือเนี่ยน้องๆมันน่าจะเอามาในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะฮะตัวถัดไปครับทุกคนนั่นคือเจ้าตัวหีบ Doodle นะฮะใช่แล้วครับทุกคนภายในด่านสุดท้ายนะครับทุกคนภายใน World World นี้นะครับทุกคนมันจะมีหีบใหญ่นะคนที่มีเลือดเนี่ยเยอะ มากๆเลยนะคราวก่อนเนี่ยเราเจอในส่วนยตัวฮักแบ็กใช่ไหมทุกคนซึ่งอันนั้นเนี่ยเลือดมากถึง แปดแสนเลยนั่นเองนะฮะอันนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันต้องเยอะมากกว่า แปดแสนอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็มีในส่วนตัว Limbo World นะฮะ Limbo World เนี่ยพี่อยากให้น้องๆนึกว่ามันเป็นเหมือนกับพวกอวกาศอะไรประมาณนี้แล้วกันนะฮะด่านอวกาศเนี่ยมันจะทำการรวมหลายๆอย่างเลยใช่ไหมทุกคนมีทั้ง Hardcore Mode นะทุกคนแล้วก็มี World ในส่วนตัว Axolotl World นะฮะทุกคน Cat World อะไรประมาณนี้นะฮะในส่วนตัว Limbo World เนี่ยทุกคนมันก็คล้ายๆประมาณนั้นเลยนั่นเองแต่ว่านี้ทุกคนมันอยู่ภายในด่านของอวกาศอีกทีหนึ่งนะฮะง่ายๆคือ Limbo อยู่ภายในด่านของอวกาศอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคือแบบยิ่งพูดก็ยิ่งงงอะครับน้องๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาน้องๆเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัวสกุลเงินการ์ตูนนะฮะทุกคนซึ่งอันนี้ทุกคนเราจะมีสกุลเงินตัวใหม่ถูกอัปเดตเข้ามากันนั่นเองนะฮะเป็นภาพวาดสวยงามในรูปแบบนี้เลยแล้วก็มีเรื่องเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะฮะทุกคนเขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้คนเป็นสัตว์เลี้ยงแบบลึกลับอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะเราเนี่ยสามารถได้นะจากการที่เราเนี่ยทำการเปิดไข่กันนั่นเองแล้วก็มีในเรื่องของเจ้าตัว game pass ตัวใหม่นะครับน้องๆถ้าเกิดน้องๆเนี่ยอยากได้สัตว์เลี้ยงลับนะฮะน้องๆเนี่ยอาจจะต้องทำการซื้อ game pass ตัวนี้นะฮะซึ่ง game pass ตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่า Secret Hunter Game Pass กันนั่นเองนะฮะที่มีราคามากถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux กันนั่นเองนะฮะเพื่อที่เราทุกคนจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนที่จะได้เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงลับกันนั่นเองนะฮะอารมณ์เหมือนกับเจ้าตัว shiny อ่ะทุกคนคือแบบว่าใช่ว่าเราซื้อมาปุ๊บแล้วเนี่ยไอตัว shiny ที่เราเปิดมาเนี่ยเราจะได้ทุกตัวแต่เพียงแค่ว่าเราเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ในการได้ในส่วนเจ้าตัว shiny กันนั่นเองแต่ก็เราไม่มีตัว shiny เลยนะฮะเปอร์เซ็นต์ที่ออกเนี่ยผมคิดว่ามันแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะฮะอันนี้ก็เหมือนกันทุกคนไม่ใช่ว่าเปิดไปหนึ่งตัวนะฮะทุกคนแล้วเราเนี่ยก็จะได้ส่วนตัวสัตว์เลี้ยงอันลึกลับนะฮะแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะต้องเปิดแบบเยอะๆอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วถึงจะได้ในส่วนตัวสัตว์เลี้ยงลึกลับมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวกันนั่นเองนะฮะแล้วก็อีกอันนึงครับทุกคนคือการลบสัตว์เลี้ยงครับน้องๆเราเนี่ยสามารถทำการลากได้นะฮะเพื่อที่เราเนี่ยสามารถทำการคลิกลบได้ทีเดียวเลยนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะและมันควรมาตั้งแต่แรกแล้วด้วยซ้ำนะฮะตอนที่เราเนี่ยสามารถทำการเลือกลบได้ในรูปแบบนี้กันนั่นเองแล้วก็มีในเรื่องเรื่องของพื้นที่ coming soon นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ยังถูกอัปเดตอยู่นั่นเองนะฮะพี่คิดว่าอนาคตเนี่ยมันต้องมาแน่ๆนะฮะแล้วก็มีอันนึงนะครับทุกคนที่มันไม่ถูกพูดถึงในนี้นะฮะทุกคนเขาบอกว่ามันจะเป็นในเรื่องเจ้าตัว buff กันนั่นเองนะฮะภายในเกมนะคนอย่างที่น้องๆได้เห็นเลยนะฮะว่ามันมีเหรียญตัวใหม่เข้ามาถูกต้องไหมครับน้องๆเพราะฉะนั้นน่ะมันก็ต้องมี buff ตัวใหม่เข้ามาแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในเกมกันดีกว่า และตอนนี้นะครับน้องๆเราก็อยู่ภายในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะและตอนนี้ทุกคนเราอยู่ภายในด่านสุดท้ายนะฮะภายใน Doodle World กันนั่นเองนะฮะคือแบบว่ากล่องเชนเนี้ยทุกคนมันคูณสามนะฮะซึ่งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะแต่ว่าเราเนี่ยจะทำการปล่อยไว้ก่อนละกันนะฮะอย่างแรกเลยครับน้องๆถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ภายในเจ้าตัว Spawn World นะฮะพอน้องๆเนี่ยอยู่ที่ Spawn World ปุ๊บนะฮะเจ้าตัว Doodle World เนี่ยทุกคนเราจะต้องไปด่านอวกาศก่อนกันนั่นเองนะซึ่งด่านอวกาศเนี่ยทุกคนมันจะเป็นจุดศูนย์รวมทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะนี่มันอยู่ตรงนี้ทุกคนมันอยู่ระหว่างด้านล่างเจ้าตัว Hacker Portal นะทุกคนแล้วก็อยู่ด้านบนเจ้าตัว Axolotl Ocean กันนั่นเองนะฮะเราต้องมาตรงกลางนี้นะครับน้องๆซึ่งตรงกลางนี้นะฮะอย่างที่พี่เนี่ยได้ทำการพูดไปเลยนะฮะว่าจะมีเจ้าตัว Server Boost ด้วยแล้วก็มีด่าน ย่อยๆนะทุกคนทั้งหมด สาม ด่านด้วยกันนะฮะซึ่ง สาม ด่านนี้นะครับน้องๆถ้าเกิดเราจำไม่ผิดก็จะเป็น Axolotl Ocean นะครับทุกคนแล้วก็ Pixel นะทุกคนแล้วก็จะตัว Cat World กันนั่นเองนะฮะแล้วก็มีเจ้าตัว Hardcore Mode ด้วยนะฮะพอเรามาด่านนี้ปุ๊บนะครับน้องๆให้เราเนี่ยมาด้านขวามือนะมันจะเขียนว่า Limbo กันนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าตัว Limbo เนี่ยพอเวลาเราว้าไปนะครับน้องๆมันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยไปในส่วนเจ้าตัวด่านอวกาศกันนั่นเองนะเวลาเราเข้าไปปุ๊บนะทุกคนมันก็จะมีประตูให้เราเนี่ยเลือกเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะฮะนี่มาแค่ช่องแรกอะทุกคนมันมาแค่แบบแฮชแท็กหนึ่งอะทุกคนพี่คิดว่านี้ต้องเป็นสองนะฮะสามแล้วก็สี่อะไรประมาณนี้อย่างแน่นอนนะแต่ตอนนี้ทุกคนมันมีแค่ด่านเดียวเท่านั้นนะฮะเราก็ทำการวิ่งเข้าไปเลยทุกคนเนี่ยแล้วก็ทำการกดวาร์ปไปนะฮะแค่นี้เองทุกคนเราก็สามารถไปถึงเจ้าตัว Doodle World ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะอุ้ยเข้ามาก็ได้เหรียญเลยครับน้องๆซึ่งภายใน world นี้นะทุกคนก็จะเป็น world ในการวาดภาพทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ตู้ที่เราเนี่ยสามารถทำการเปิดได้นะตอนนี้นะครับมีทั้งหมดสี่ตู้หลักๆเลยนั่นเองนะฮะโอเคทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอทำการวาร์ปก่อนละกันนะฮะแล้วก็ทำการส่งไปทุกคนเอ้ยทำไมส่งไม่ได้วะน้องๆ อย่าบอกนะว่าเกิดอาการ bug นะฮะได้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 อ่าตีนี่ก่อนตีนี่ก่อนอ่าแล้วก็ทำการตีนี่อ่าได้ละได้ละได้ละมาทำการคูณสามอยู่กันนั่นเองนะฮะเราจะต้องทำการปลดล็อกทั้งหมดประมาณสี่ด่านหลักๆด้วยกันนะฮะมีสีเขียวนะคนมี snow นะทุกคนแล้วก็มี farmer นะทุกคนแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยพี่จะเรียกมันว่าเออเป็นทะเลละกันนะฮะมีทั้งหมดสี่ด่านแบบหลักๆเลยนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยต้องทำการปลดล็อกกันนะฮะซึ่งในแต่ละด่านนะครับน้องๆก็ใช้เงินอย่างมหาศาลนะฮะแล้วก็รวมไปถึงนะครับทุกคนในส่วนยตัว Doodle World นะครับน้องๆมันจะได้เงินแบบน้อยมากๆเลยนั่นเองนะฮะมันจะไม่เหมือนกับโลกทั่วไปนะฮะตอนนี้ทุกคนตู้ high สุดนะฮะมีราคามากถึง เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน เหรียญกันเลยทีเดียวนะฮะและตอนนี้นะเรามีประมาณ สามสิบสาม ล้านเหรียญนะฮะทุกคนแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ส่วนตัวฮักด้วยนะคนเป็นฮักสีทองนะฮะตู้ด้านข้างเรานะทุกคนเราก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ในส่วนเจ้าตัวฮักด้วยเช่นกันนะฮะแต่ว่าเป็นตัวธรรมดากันนั่นเองนะแต่แบบว่าตอนนี้เราไม่มี game pass นะครับน้องๆเพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งโดนแบนไปนะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนเราไม่ต้องคาดหวังอะไรกับมันมากมายเลยทีเดียวและแน่นอนครับทุกคนว่าเวลามีสัตว์เลี้ยงใหม่ในรูปแบบนี้นะคนในเรื่องของเจ้าตัว damage เนี่ยก็มีอะไรที่มันทวีคูณมากยิ่งขึ้นนะฮะเท่าที่เราเห็นมานะครับน้องๆเขาบอกว่า damage ใหม่ทุกคนน่าจะสูงนะคนมากถึงประมาณสามคิวกันเลยทีเดียวนะคือแบบว่าสามคิวเลยนะเว้ยทุกคนดูนะว่าตอนนี้นะภายในอูดีของเรานะทุกคนมันมีมากถึงแค่ประมาณเก้าร้อยทีเท่านั้นมันมีไปมากถึงสามนะฮะถึงสี่คิวกันเลยทีเดียวนะฮะและเนี่ยคนคือการอัปเดตหลักๆนะครับน้องๆสำหรับเจ้าตัว Doodle World นะฮะอ๋อแล้วก็อย่างนึงทุกคนนั่นคือเจ้าตัว buff ใหม่ใช่ไหมทุกคนโอเคถ้างั้นนะทุกคนเราต้อง warp ไปที่เจ้าตัว Fantasy ใช่ไหมทุกคนอ่ารู้สึกว่านี่นะทุกคนอยู่ที่เจ้าตัว Enchant นะฮะโอเคเราลอง warp ไปดูกันดีกว่าทุกคนว่ามันจะมี buff จริง ๆ หรือเปล่านะแต่ว่าเท่าที่พี่เห็นมาทุกคนเขาบอกว่ามันมี buff ตัวใหม่จริง ๆ นะ ทุกคนอันนี้แบบไม่ได้โกงเลยนะฮะไหนนะนี่ไงทุกคนมันมีชื่อว่า Cartoon Coin กันนั่นเองนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนเรายังไม่ทำการเลือกอะไรเลยนะ หน้าตามันดูงี่เง่ามากเลยทุกคนอารมณ์เหมือนคนไม่ได้นอนนะครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะโอเคทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับน้องๆนั่นคือการที่เราสามารถทำการ delete ได้ใช่ไหมโอเคถ้าเกิดสมมุติว่าเราลอง delete สามตัวนี้ได้ไหมเราก็เข้าหัวข้อ delete นะฮะทุกคนแล้วก็ทำการคุมโอ้ สุดยอดเลยทุกคนแล้วก็ทำการกด delete ไปนะฮะแค่นี้เองทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนะฮะและทุกคนคือการอัปเดตล่าสุดทุกคนสำหรับเจ้าตัว Pet Simulator X กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ทุกคนอย่าลืมไลค์นะฮะทุกคนแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซุปเปอร์กำลังใจให้ผมด้วยแพทย์ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่กันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็มีนะทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอ ใหม่กับผม สวัสดีครั
Time coming up.
บบ๊ายบาย
Out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here I see rappers lying, dark roads, high.